ครับ สวัสดีครับ sale ตั้มมาแนะนำรถยนต์เข้าใหม่นะครับผมกับตัว Toyota Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ ตัวนี้เป็นตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมคุณลูกค้า sale ตั้มว่าราคาจะพิเศษนะครับผมคุณลูกค้าครับ คันเดิมสวยๆนะครับผมคุณลูกค้า ถ้าสนใจก็สามารถทักทาย add ไลน์ sale ตั้มไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว sale ตั้มดูแลให้นะครับ เลขไมล์สองแสนแต่รถสวยนะครับผมคุณลูกค้ารถยนต์เพิ่งเข้าครับผม ภายในสปานิดนึงสวยเลยครับ เลขไมล์อยู่ที่สองแสนถ้วนนะครับผมคุณลูกค้า ได้รถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด sale ตั้มคาดการณ์ราคาไม่ข้ามเลขสามนะครับผมคุณลูกค้า ภายในยังใช้ได้อยู่เลยคุณลูกค้าครับ รถยนต์เพิ่งเข้า sale ตั้มก็เลยรีบมารีวิวให้กับทางคุณลูกค้านะครับผม กับตัว Toyota Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ รถสวยนะครับผมคุณลูกค้าติดแค่เลขไมล์นิดนึงคุณลูกค้าครับ ติดแค่เลขไมล์นิดนึงนะครับ รถยนต์สวยเลย เป็น หนึ่งจุดหก นะครับผมคุณลูกค้า สนใจทักทาย add ไลน์กันนะครับผมคุณลูกค้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ